อ่ะครับ ตัวนี้เป็นเซตอุปกรณ์เสริมของ Forza นะครับ แบบ touring เลยนะครับตัวนี้เป็นเซตที่ใช้งานจริงนะครับ
อ่า ครับผม
ไม่ได้แต่งสวยอย่างเดียวนะครับ
ใช่ ใช่ครับผม
ตัวนี้ประกอบด้วยอะไรครับพี่
อ่าบาร์เสริม Forza ครับ
บาร์เสริม Forza นะครับเป็นแบบยาวแล้วก็จะมีอะไรนะ
ใช่บาร์เสริม Forza ใช่น็อตแบบยาวจะมีน็อตอ่าน็อตเสริมแล้วก็น็อตสแตนเลสยึดอันนี้ครบชุดเลยของ
อ่า
Forza ครับผม
อ่า โอเค
แล้วก็จะมีที่จับมือถือ สองแปดศูนย์ห้า แบบยึดแฮนด์
อืม
อ่าแล้วก็อันนี้ขาขาแปลงรุ่น สามห้าหนึ่งหนึ่ง นะครับผมแบบแฮนด์อันนี้แปลงมาแขวนของได้
อ่า อ่าครับ
อ่านะครับผมแล้วก็ที่วางแก้วน้ำรุ่น สามห้าหนึ่งศูนย์ ยึดแฮนด์เหมือนกันครับ
อืม ตัวนี้เป็นครบเซตของ
อืม
Forza สามห้าศูนย์เลยนะครับ
ใช่ครับผม
อ่า ปีเก่าปีใหม่ใส่ได้เลยนะตัวนี้
ใช่
อ่ะ โอเคนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ อยากได้เซตแบบนี้นะ แบบครบเซตแบบนี้นะ นะฮะ ดูลูกค้ากดดูราคาในตรงนี้ก่อนนะครับ ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือนะครับ หรือถ้าใครที่อยู่ใกล้ๆบางแวก แปดสิบเก้า นะครับ เรียนเชิญเลยนะครับ กดดูหน้าช่องเลยนะครับ กดตรงที่อยู่เลยนะครับ แล้วก็เข้ามาได้เลย ร้านปิดแค่วันอาทิตย์นะครับ อ่ะ โอเค ขอบคุณมากนะครับสำหรับ Forza คันนี้นะครับ